สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่ 24 คือวันพุธนะคะของเดือนสิงหาคม 2565 อีกแล้วครับท่าน นี่ค่ะ หมูหวานนะคะ แล้วก็ไข่เจียว นะคะ จะทำข้าวคลุกกะปิ นี่ข้าวคลุกกะปิค่ะนะคะเนี่ย อยู่ในหม้อเนี่ยค่ะ แล้วกำลังจะหั่นถั่วฝักยาวนะคะ เนี่ยค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะนะคะ นี่ค่ะ อาหารเย็นนะคะ อาหารเย็นค่ะ นี่ถั่วฝักยาวค่ะ ที่พี่จะ หั่นนะคะ แล้วก็มีมะม่วงนะคะ แล้วก็มีพริกขี้หนู พริกจินดานะคะ พริกจินดาแล้วก็พริกขี้หนูสวน แล้วก็มีหอมแดงนะคะ เพื่อนกำลังไปซื้อต้นหอมผักชีแล้วก็ แตงไทยนะคะพี่อ้อยก็จะหั่นถั่วก่อนนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ หั่นเล็กๆฝอยๆฮะ นี่ค่ะ ทานอาหารเย็นนะคะ ข้าวคลุกกะปิค่ะ หั่นเครื่องเคียงก่อน นะคะ หั่นฝอยๆค่ะ หอมแดงก็หั่นฝอยค่ะ พริกก็หั่นฝอยนะคะ ทุกอย่าง หมูหวานนะคะ แล้วก็ไข่เจียวนะคะ ต้นหอมผักชีเดี๋ยวมานะคะ แล้วก็แตงกวาด้วยค่ะ เครื่องเคียงนะคะ <laughs> วันนี้พี่จืดชืดมากมายค่ะ <laughs> ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ อาบน้ำแล้วก็ไม่แต่งหน้าแต่งตาวันนี้ทำหน้าเพลียวๆเอาไว้ ทำหน้าเพลียวๆเอาไว้ แตงกวานะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ มาทานอาหารด้วยกันนะคะ เย็นนี้ค่ะ จัดแต่งให้สวยงามค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ เครื่องเคียงมีครบค่ะ เดี๋ยวต้องไปเอาไข่เค็มด้วยนะคะ หมูหวาน ดูสีสันช่างอร่อยเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวก่อน ต้องเอามีดใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ เอามีดใหญ่หน่อยค่ะ ถ้าไม่ใหญ่แล้วก็โอ้โห มันอุ้มถั่วไม่อยู่ค่ะ นี่ค่ะ หั่นเยอะ หั่นเยอะแล้วเหลือ เหลือแล้วก็ไม่มีใครทาน มีเพื่อนค่ะ จะมาสองคนนะคะ ก็เพื่อนซีกันนั่นแหละ หนีกันไม่พ้นหรอก นะ ง่ายๆ สบายๆ สไตล์พี่อ้อยค่ะนะคะ เดี๋ยวเอาเบียร์มา2ขวดมากึบกึบคนละกึบกึบกึบนะคะ เบียร์มาสัก2ขวดค่ะเย็นๆค่ะพอกระสายยาค่ะเลือดลมจะได้วิ่งนะคะ ง่ายๆอย่าไปคิดอะไรชีวิตคิดมากท้องขึ้นท้องเฟ้อเลอเหม็นเปรี้ยว <laughs> เนี่ยค่ะดูหน้าพี่สิถ้าไม่แต่งก็คือจืดสนิทนะคะ70 71 ปีนี้แล้วค่ะ วันนี้เป็นแม่บ้านนะคะเต็มตัวเลย เป็นแม่บ้านเต็มตัวเลยวันนี้ จืดสนิทค่ะ นี่ค่ะตัวตนของพี่อ้อยนะ ไม่ต้องแต่งหน้าแต่งตาค่ะวันนี้นะคะเมื่อเช้าดูดวงไป2ท่านตอนเช้านะคะแล้วก็หยุด ช่วงไม่ได้ มีลูกค้ามาก็ไม่เป็นไร หอมแดงค่ะ หอมแดงหอมแดงหั่นยังไงก็ได้ค่ะหั่นเป็นแว่นก็ได้หั่นเป็นตามยาวก็ได้นะคะสุดแท้แต่นะคะหั่นแบบไหนก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ หั่นเป็นแว่นก็ได้ค่ะแต่ต้อง หลายคนก็บอกว่าหั่นตามยาวดีกว่า แกะแล้วก็ล้างค่ะให้สะอาดถั่วก็ล้างแล้วค่ะ อย่างล้างหมด นะคะ ทุกอย่างล้างให้หมดจะได้สะอาด หั่นยังไงก็ได้ตามอารมณ์ค่ะตามใจชอบนะคะ หอมแดงนะคะมันจะมีเชื้อราให้ระวังนะคะ ต้องล้างค่ะแกะเปลือกแล้วต้องล้างนะคะล้างแล้วก็วางให้สะเด็ดน้ำจึงจะเอามาหั่นนะคะ ทุกอย่างค่ะต้องระมัดระวัง นึกอยากจะกินค่ะ เพราะว่าเห็นต้มหมูหวานเอาไว้ หมูหวานก็น่าจะทำ ข้าวคลุกกะปินะคะ ข้าวคลุกกะปิกะปิอร่อยมากค่ะ ทำเยอะด้วยนะคะ ทานได้ 5-6 คนเลย ข้าวคลุกกะปินะคะ ใครหิวก็มาได้เลยนะคะ ข้าวมีเยอะ ไม่พอก็ทำใหม่ ค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ รู้สึกว่าจะมีสายเข้านะคะ อ้าว จบแค่นี้ก่อนค่ะ ค่อยมาถ่ายใหม่นะคะ